สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ 23 มีนาคม 2558 ค่ะ สำหรับในราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบแคบบริเวณ 1,179 ถึง 1,182 เหรียญในช่วงเวลาทำการ หลังจากที่ราคาดีดตัวสูงขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 1,187 เหรียญเมื่อคืนวันศุกร์ รวมถึงค่าเงินบาทที่เริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โดยปัจจุบันอยู่ที่ระดับ 32.55 บาทต่อดอลลาร์ โดยนักลงทุนจะต้องติดตามประเด็นในเรื่องการเจรจาหนี้ระหว่างอังกฤษและยุโรป ขณะที่ในคืนนี้จะมีการแถลงการณ์ของประธาน ECB ราคาทองคำในระยะสั้นเคลื่อนไหวในลักษณะ sideway บริเวณกรอบ 1,179 ถึง 1,182 เหรียญ โดยภาพรวมราคาทองคำสามารถ breakout ทะลุกรอบ downtrend ขึ้นมาได้ ทำให้แนวโน้มในระยะสั้นมีโอกาสกลับตัวมาเป็นลักษณะขาขึ้นได้อีกครั้ง หากราคาทองคำยังสามารถยืนเหนือแนวรับที่ 1,165 เหรียญ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,200 เหรียญได้อีกครั้งหนึ่ง และยังติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ แล้วกลับพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ